สวัสดีค่ะครูเงาะ
สวัสดีครับ ครูซอ
ขอแนะ
เด็กแนว
แห้งมากเอาละค่ะวันนี้เราจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องโฆษณา
<laughs>
หลายคนเราดูโฆษณากันอยู่ทุกวันนี้หลายคนก็กดผ่านไม่อยากดู
อืม ใช่แบบอยากดูละครแล้วอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้จะทำให้การดูโฆษณาของคุณเปลี่ยนไป
ยังไงคะครูเงาะ
สังเกตไหมถ้าเราดูโฆษณาดีๆอ่ะมันไม่ค่อยจะธรรมชาติ
เออมันแบบมันด้วยแบบทำไมต้องทาครีมทาล้างหน้าทำไมมันต้องดูแบบ
ผิดธรรมชาติมากเลย
เออ
มันมีที่มาค่ะคือ15วิหรือ30วิของโฆษณาเนี่ยเขามีความจำเป็นจะต้องขายของเขาให้ได้
อ่า
ต้องดึงความสนใจให้ได้ฉะนั้น acting โฆษณาจึงไม่เหมือน acting ทั่วไป จำเป็นจะต้องเล่นให้ชัดเล่นให้คมด้วยเวลาที่มันจำกัด
อ๋อ อ๋อ
จะมา realistic ล้างหน้าแบบว่า
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
ไม่ซื้อใครจะซื้อถูกไหมแค่ขี้ตาไปด้วยแปรงฟันไม่ได้
อืม
ฉะนั้นการล้างหน้าของเขาเขาขายอะไรเขาขายครีมล้างหน้าฉะนั้นการล้างหน้าคือ moment แห่งความสุข
อ่า
คุณก็เคยไปถ่ายโฆษณาตัวหนึ่ง ผู้กำกับบอกว่าไม่ได้คุณก็ไม่ได้เป็นคนถ่ายไปเป็น acting coach
อุ้ย อ๋ออ๋อไม่ได้อ๋อโอเคโอเค
ไปเป็น acting coach
ครูเงาะไม่น่าจะรับงานผิวนะคะ
นี่พรีเซนเตอร์โดฟ
อ๋อ จริง
ในอดีต
อ๋อเหรอ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะครูเงาะค่ะก็ไปเป็น acting coach งานหลักของครูเงาะเสร็จแล้วไอ้นักแสดงคนนี้เขาก็ต้องล้างหน้าเขาก็ล้างผู้กำกับก็บอกว่าเนี่ยล้างให้มันสดชื่นสิมันต้องมี
อ่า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 
inner นะมันต้องมี inner ครูเงาะบอก
อืม
inner บ้านใครใครตอนล้างหน้าตอนเช้ามีใครมาแบบเฮ้ยฉันมีความสุข
เออ
น้ำสาดมาเลยไม่มี
แล้วเทคนิคทำยังไงอะคะคุณครู
เทคนิคนะคะเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะให้เราอะค่ะพูดเสียงในหัวให้ดังเลยว่ามีความสุขจังเลย
อ๋อ
หรือหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล จริงๆคุณลองเอาง่ายๆสมมุติเราบอกให้นักแสดงแบบยิ้มมีความสุขกับการล้างหน้าแล้ว
มันกระตุ้นได้ อ่ะลองดูได้ไหมขอลองได้ไหม
ให้มาจาก inner มันไม่มี inner นั้นเราใครจะไปมี
ไม่มี
inner นั้นแต่ถ้าเราบอกว่าซอลองล้างนะในจังหวะที่ล้างเนี่ย ให้ซอเหมือนหัวเราะแต่ทำไมต้องหัวเราะรู้ไหมคะคือการถ่ายเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าระบบ high speed
อ่า
high speed ก็คือจะถ่ายเป็น slow motion ช้ามากถ้าเราเห็นเราจะดูแบบเห็นเม็ดน้ำเป็นเม็ดๆเลยอย่างนั้นนะคะถ่ายจริงเขาถ่ายไงรู้ไหมคะ
อืม อืม อืมอืม
ถ่ายจริงคือ5 4 3 2
อ๋อวักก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 ันอย่างนี้เลย
นี่เรื่องจริงเพราะ ใช่แล้วจังหวะนั้นนะคะน้ำจะแบบพราวออกมาสวยงามหน้าจังหวะจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราแบบยิ้มอย่างเดียวบางคนยิ้มแล้วตาแข็ง
อืมอืมอืม
บางคนก็แบบอ่ะยิ้มปุ๊บ ดูไม่ใช่
อืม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 
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเราก็ไปแอบกระซิบ
พูดในใจ
ผู้กำกับบอกเงาะไปบอกให้เด็กมี inner เราก็ค่ะค่ะค่ะเราก็บอกเด็กว่าตอนที่เธอทำนะเธอหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลเด็กบอกว่าจริงเหรอครูเออหัวเราะไม่มีเหตุผลเด็กมันก็
อืม
<laughs>
อ่า
ถ่ายมา
work
ผ่านเพราะใน slow motion จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะขึ้นแบบ
อ๋อ ณวินาทีตรงนั้น
ณ วินาทีตรงนั้นมันจะได้ ผู้กำกับบอกเนี่ยเห็นไหมเงาะบอกแล้วต้องไปบอกให้เล่นจาก
อ๋อ
inner
โอ้
ดิฉันยิ้มมุมปากอยู่ค่ะ inner อะไรล่ะหัวเราะไม่มีเหตุผลกันอยู่เนี่ยสองคน
เอาแต่ว่าเทปที่แล้วอะครูเงาะเคยสอนไปว่าแบบการเล่นละครมันต้องแบบมีความจริงอะไรอย่างเงี้ย
มีความจริงทีนี้เราต้องมาดูค่ะว่าความจริงคืออะไรถ้าเราบอกว่าความจริงคือมี
อืม
inner เนี่ยมีการความสุขในการล้างหน้ามีกี่คนบนโลก
ที่มีความสุขแบบนี้
มันไม่จริงตั้งแต่เหตุผลตรรกะแรกแล้วแต่ถ้าเราต้องการความสดใสทำไมหัวเราะไม่มีเหตุผลแล้วหัวเราะต้องมีเหตุผลอะไรมากมายสังเกตคำว่าหัวเราะไม่มีเหตุผลไหมคะมันคือเทคนิคทางจิตวิทยาทำให้คนที่หัวเราะรู้สึกตลกกับคำพูดดีหัวเราะไม่มีเหตุผลแล้วก็
อ๋อ เออจริงจริง <laughs> เออ
อะไรวะแล้วจังหวะนี้มันจะหัวเราะจริง realistic หรือความจริงปรากฏตรงนี้
อ๋อ
เราต้องขโมยความจริงตรงนี้ออกมาให้ได้
อ๋อก็คือสมมุติว่าเนี่ยเป็นทิปเลยว่าใครไป cast โฆษณาถ้าต้องไป cast ประเภทครีมโลชั่นอาหารอะไรอย่างนี้ก็คือ
ใช้ความจริงนะตอนนั้นโดยการใช้เสียงในหัวให้ดังอย่างอาหารเหมือนกันเวลาเราอร่อยมากๆถ้าเราแบบกินเอาจริงๆเวลาเรากินอร่อยเราก็
อืม อร่อยอย่างเงี้ย
อร่อยว่ะ
อืมใช่แค่นั้น
ถามว่าเขาจะขายของเขาได้ไหม
เราไม่เคยอร่อยแบบว่า <laughs> เอ้าเผ็ดก็ไม่เคยแบบอืออ่าไม่เคยขนาดนี้
กลัวมันอ่ะ
<laughs> ก็แค่แบบเออมันแต่ทางในโฆษณาไม่ชอบทำไง
ในโฆษณา
แต่เราความเป็นจริงเราก็ไม่ทำ
ถูกที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไรคนต้องรู้สึกว่าอร่อยอยากกินพอเคี้ยวแล้วต้องแบบ
อืม
สิ่งที่คุณจะต้องทำคือหนึ่งคุณต้องบริหาร sensory ของคุณ sensory ก็คือประสาทสัมผัสนะคะตาหูจมูกปากเข้าไปในปากคุณต้องจำรสชาติที่อร่อยที่สุดที่คุณเคยกินในชีวิตมาได้แล้วขยายมันรสชาติความกรอบเคี้ยวแบบไหนนะคะแล้วเสียงในหัวของคุณต้องพูดคำว่า
ประสาทสัมผัสอ่า อ่า
อร่อยมาก
เออ
คือห้ามพูดว่าอร่อยมากธรรมดาจำไว้นะถ้าไป cast โฆษณาเสียงในหัวต้องใหญ่กว่าจริงดังกว่าจริงแล้วภาพออกมาจะพอดี
ที่สุด เหมือนแบบโฆษณากาแฟที่ดมแล้วอันนี้ก็ต้องมากกว่าจริง
หอมใช่สมมุติเราดมกาแฟจริงหอมว่ะ
เราก็ไม่อืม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 
หอมว่ะถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเราดมในเนี้ยในหัวเราต้องพูด
หอมมากอืม
หอมหอมต้องแบบหอมหอมต้องเสียงดังเสียงสูงในหัวนะคะเมื่อคุณทำเสียงในหัวเสร็จเสียงข้างนอกจะพอดีลองดูนะคะจอจะไปเล่นโฆษณา
อ่า อืม
แล้วเขาบอกว่าให้กินกาแฟให้หอมเลยตอนไป casting
อืม
อร่อยมากเสียงในหัวเราต้อง อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
แค่นั้นแต่ถ้าเราไปพูดผิด
อืมอร่อยมาก
ถ้าเราไปพูดเฮ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยหน้าเราจะเป็นอย่างนี้
เออจริงจริงเมื่อกี้เป็น
ใช่
อืม
เราไปอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยในหัวมันจะออกมากับเสียงในหัวแต่ถ้าเราเป็นแบบนี้เรากินปุ๊บ
อ่า อ่า
เนี่ย อร่อยจังหน้าของเรามันจะ อร่อยจังมันจะอยู่แค่นี้
นี่กาแฟเย็นแล้วเนี่ย <laughs> กาแฟเย็นเองค่ะ
เททิ้งก่อนนะคะเปิดขาด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องคิดเสียงในหัว
<laughs> อืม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 
นะคะให้มันเป็นธรรมชาติทุกอย่างมันคือเอาธรรมชาติของมนุษย์จริงๆเนี่ยแหละมาแต่เราทำให้มันขยายขึ้น
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรผิดธรรมชาติเลย
ไม่ได้ overact ใช่ไหมคะอันนี้ไม่ได้
นะ
overact เนอะ
อันนี้ถือว่า overact ค่ะคือทำขยายข้างในหัวให้ใหญ่
อ่า
แต่เราเล่นให้เป็นธรรมชาติแบบไหนคือถ้าบางทีเราแบบ ใหญ่มากคือถ้าคุณเป็นคนเล่นใหญ่อยู่แล้วนะคะไม่ควรจะต้องคิดอะไรใหญ่โตคุณก็เล่นปกติแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ปกติเป็นคนแบบนิ่งๆก็อร่อยดีอันนี้คุณต้องคิดในหัวให้ดัง
อ่า อ
เพื่อ balance กันให้ออกมาแล้ว
ืม
พอดี
เออเอ้ยเล่นดีอะชอบอันนี้
มันจะแบบ
ช็อตนี้ดีไม่น่าโฆษณาผิวนะ
<laughs> ทำไมโฆษณาอะไร
<laughs> ของกินน่าจะเหมาะกับพี่เงาะแล้วแหละ
นั่นแหละค่ะนอกจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง
<laughs> อ่า
feeling อย่างเดียวมันมีเทคนิคด้วยลองไปดูสังเกตเวลาโฆษณาครีมทั้งหลายดิฉันเคยเป็น
อ่า
hand talent นะคะ
แบบว่าเป็นตัวมือแบบโชว์มืออย่างเดียว
ทำให้ดูเลยค่ะท่านี้เลยค่ะ
อ่ะยังไงคะ
ข้างหน้าคือแอปทักษะอ่อนข้างหน้าคือมือของครูเงาะค่ะ
อ๋อ
เราจะต้องทำแบบนี้ค่ะเราต้องสวมกอดนะคะแน่นมากเลยนะเรา สิ่งที่
<laughs> อันนี้แอปค่ะ แอป
แอปว่าเป็น
<laughs>
ทีนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะบอกคือว่าถ้าคุณจะต้องไปโฆษณาพวกครีม
อืม
มันมีเทคนิคคือการทาวนเราจะมีเทคนิคทาวนนิ้วจะใช้2นิ้วนี้บางๆแต่เราจะไม่ใช้เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ไม่ใช่แบบตึงตึงตึงไม่ได้ต้องอ่อนๆค่ะแล้วก็แตะแล้ววนแค่นี้คนอะไรทาครีมแค่นี้ค่ะแต่ในโฆษณาทำแค่นี้จริงๆค่ะสังเกตผิวนักแสดงจะดีแค่ช่วงนี้นะคะเพราะนางทาไว้แค่เฉพาะช่วงนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะคะ
เฮ้ยรู้สึกสวยเลยอ่ะรู้สึกแบบ
สวยไหมคะ
เออรู้สึกแบบ
และมีทาอีกแบบนึงคือทาแบบป้ายปืดคือขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมปากป้ายปืด ป้ายปืด
ป้ายปืดเรียกว่าป้ายปืดอืม
ใช่ถ้าล้างก็เขาจะล้างแบบวนๆแล้วเวลาเทคนิคโฆษณาเขาจะมีเพลงนะคะเดี๋ยวใส่เพลงให้คุณด้วยนะคะ
อ๋อ
ในเทคนิคโฆษณาเขาจะมีเพลงเขาก็จะ
อ่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกา <laughs> เพลงนี้ไม่ได้
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
โฆษณาอะไรล่ะที่นี่นะ
<laughs> แล้วเป็นเพลงแบบสวยๆเพลงสวยๆเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบเขาจะมีแบบเล่น
เจเจดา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 
แล้วเขาจะเล่นกับเวลาที่เราไม่รู้จะเล่นโพสยังไงนักแสดงหลายคนมาถามครูเงาะค่ะเขาให้หนูแบบเล่นเหมือนกล้องเนี่ยเป็นกระจก
ดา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  อ่า อ่า
วิธีทำยังไง เรามีองศาหน้าทิศเรามีทั้งหมด8ทิศซ้ายขวาบนล่างเฉียงเหนือเฉียงเหนือเฉียงล่างเฉียงล่างเล่น
อืม ใช้ทุกทิศเลยเหรอ
ให้ทุกทิศ
ไหนยังไงคะ
อ่ะสมมุติว่าเราเล่นเช็ดเช็ดเช็ด
ซ้ายขวา
เช็ดข้างบน
บนและลงข้างล่าง
ลงข้างล่างเราไปให้ครบทุกทิศนี่คือเทคนิคบางคนหรือบางคนเล่นอะไรได้มั่งมือจับอย่างนี้เช็ดเช็ดแก้มความดึง
อ๋อ อ๋อความดึง
อันนี้ ถ้าเกิดสมมุติอยากให้
อุ้ยติดนิ้วอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ยังไม่คืนไงพอกดแล้วไม่คืน
อ๋อ ไอ้
จับอย่างนี้อย่างนี้เช็คหืน้าสวยไหมอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเขา
อ ม อืม
appreciate หน้าหรือชื่นชมหน้าเขาก็จะมีการ
อ่าเน้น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 
แบบนี้หรือจับแบบนี้ มันจะค่อยๆไล่ไปตามโครงกรามค่ะแล้วไล่ขึ้นืไปบน
อ ม
cheekbone แบบนี้นะคะ
อ๋อ
นี่คือวิธีการ present หน้า
อืมแต่หน้าเจนไรได้ไงพอเป็นหน้าซอแล้วแบบมันไม่เป็นชี้มันเป็นวงกลมอะ
โถแม่คุณฆ่าตัวเองก็ทำนะคะ
<laughs>
ก็จะเป็นแบบนี้โพสต์ในโฆษณาอีก
อืม
8 ทิศเช่นกัน
ที่บอกว่าเคยที่คราวที่แล้ว บอกไว้ว่าแปดอะไรเลขแปดใช่ไหมทาครีมเลขแปด
อ๋อมันไม่ใช่อันนั้นทาครีมอันนี้โพสต์ก่อนหลายโฆษณาที่โฆษณาผิว
อ่า โฆษณาผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
โดยเฉพาะช่วงหน้าเขาจะมีถ่ายเขาเรียก
อืม
mood shot หรือว่าเป็น beauty shot
beauty shot
นะคะเขาก็จะเอานักแสดงมาเนี่ยนั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็ pose นะกล้องก็จะจับแค่นี้แล้วเขาก็จะไปหันหลัง
อ่ะ กล้องลองจับแค่นี้สิคะจับ beauty shot สิคะ
ลอง จับมา ค่ะ แย่มากเลยนะคะในเรื่องของการแต่งหน้าของเราในวันนี้
<laughs> อ่ะกล้อง beauty shot นะคะ
เราจะเล่น8ทิศของเราคืออะไรคะตอนนี้เราเพิ่มเป็น16ทิศค่ะ
ฮะ
คือรวมหันหลังด้วย360 องศา
Oh my god
เราเล่นไปเลยเช่นเวลาเล่นนะคะน้องๆคะเราจะมองข้างล่างเราขึ้นข้างบน เราจะไม่มีการมองปึ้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 งอย่างนี้นะคะ
อืม <laughs> อันนี้จิ้งจก
อันนี้จิ้งจกตุ๊กแก
อืมจิ้งจกอืม
สิ่งที่เราจะทำคือเราจะมองเรามองไปทางอื่นก่อนเห็นไหมนี่องศาอะไรคะล่างซ้าย
ล่าง
นะแล้วเราก็ใช้ปลายตามาแล้วหน้าเราถึงตามมันจะเป็นเทคนิคคือตาก่อนมองข้างล่างแล้วขึ้นมาที่ตามองข้างบน
อ่า
แล้วก็ลงมาที่กล้อง
โอ้ย
เขาจะเป็นเทคนิคนี้ค่ะ
สวย
ถ้าหันหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะสมมุติเหมือนมีคนเรียกครูเงาะ
อ่า
จะต้องหน้าก่อนแล้วไหล่ตามนะคะอย่ามาแบบฮะอะไรนะ
อ๋อทั้งตัวไม่ได้
ไม่ได้เสียจริตนะคะ
อืม
งานสวยๆ beauty shot จะต้องครูเงาะหืม
อ๋อ
เขาจะมีจังหวะแบบหันมาอะไรนะ
เออ
<laughs> แล้วถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกให้หัวเราะในลำคอไปเรื่อยๆจริงๆแล้วอันเนี้ยมันจะนำไปสู่ความเป็นธรรมชาติดูเป็นธรรมืชาติณตอนถ่ายดูไม่ธรรมชาติแต่ถ่ายออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติเลย
อ่า อ ม อืม ดูมีความสุข
ใช่จะดูแบบว่าบางทีหัวเราะกับอยู่ดีหัวเราะคนเดียว
อืม หัวเราะกับแสงไฟอะไรอย่างงี้
<laughs>
<laughs> หัวเราะกับปอยผมงอกอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ตบเลยตบเลย เกลียดอะไร อย่างนี้เป็นต้น
อ่าอ่ะแล้วเรื่องเลขแปดอะไรยังไม่พูดเลขแปดเลย
เลข8 สมมุติว่านี่คือขาเพียวๆ
อืม อ่าค่ะเพียว
เวลาที่ทาครีมนักแสดงจะต้องทา
ๆอ่ะ
เขาจะไม่ทาแบบตรงๆนี้เขาจะทาเป็นเลข8ค่ะวิธีการคือขึ้นอย่างนี้แล้วก็วนอย่างนี้ค่ะเหมือนตัว
อย่างนี้ไม่ดี อืม อ
S อะค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติ2มือเขาก็จะเป็น2มือที่ไล่กันมาแบบนี้
ื ม อ๋อ
แล้วทุกครั้งที่ไล่ลงไปไหล่ต้องทำงานจะมาแบบแค่นี้ไม่ได้ต้องเล่นทั้งตัวนั่นแปลว่าพอเพลงมาเดี๋ยว
อืม
music ขึ้นนะคะปุ๊บของเราก็จะไป
ตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ใช่ ดีนะนึกว่ามันขึ้นธรณีกันแสง นะคะวิธีแบบนี้มือเช่นกัน
ก็แปดเหมือนกัน
นี่ก็ 8นะคะทาอย่าให้บังหน้าจากกล้องนะคะหัวไหล่แล้วเขาจะทาแล้วเขาก็จะเช็คตัวเองกล้องคือกระจกของเขาเสมอ
คือเราสามารถทำงานทุกอย่างไปพร้อมกันในเวลาเดียวได้ไหมคะเช่น
เช่น
เลข8ไปด้วยแล้วก็หน้าเนี่ยก็8ทิศไปด้วยได้ไหม
น่าจะเป็นกระจกถ้าเกิดเป็นเรื่องของถ้าเราจะโชว์ตรงไหนเราต้องแบบนี่ไงเห็น
อ๋อหน้าต้องนิ่ง ไฮไลท์ตรงนั้น
เห็นแขนฉันไหม
อืม
เสียงในหัวไม่เคยเลิกทำงาน
อ๋อต้องพูดในใจตลอด
เห็นแขนฉันไหมสวยใช่ไหมล่ะ
สวยใช่ไหมล่ะ เห็นกีบฉันไหม
เอา <laughs>
แฮ่แฮ่
อันนี้คือในกรณีที่เป็นโฆษณาผิวผม
อ่า
พวกงาน beauty shot
แต่มันจะมีโฆษณาประเภทเป็น story เป็นเรื่องราวอย่างเงี้ย
อันนี้แตกต่างนะคะคุณอย่าไปเล่นเป็นเทคนิคอย่างนี้เลยอันนั้นนะถ้าเกิดคุณไปเจอโฆษณาอย่างผู้กำกับอย่างพี่ต่อ
อืม
ผู้มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกของเราเนี่ยนะคะ
อ่า อ่า
เขาจะชอบการแสดงที่ real มากๆ
อืม
แต่จังหวะต้องดี
อืม
โฆษณามันเป็นเรื่องของจังหวะเป็นเรื่องของ timing
อืม
นะคะเช่นอย่างสมมติจนเครียดกินเหล้าอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องแบบใส่เต็มใส่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ
อืม
comedy
อืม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 
นะคะแต่เรื่องหรือบางทีแบบ ทำอะไรอ่ะไม่รู้เคยเห็นไหมโฆษณาที่มันเป็นืลักษณะแบบนี้เราก็อย่าไปแสดงแบบทำอะไร
อ ม ไม่รู้
อย่างเงี้ย
นี่ไม่ได้เยอะไป
ตกเลยเราต้องดู
เออ
type ของโฆษณาด้วยว่ามันเป็นโฆษณาแบบไหนถ้าเป็น realistic ก็คือคนจริงๆ
อืม
energy จะต้องทิ้งลงข้างล่างให้สบายๆทำอะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้แล้วไง
อ
แบบนี้นะคะ
ืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างของโฆษณา
เอ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ
สนุกสมัยทำโฆษณาสนุก
ไม่แบบ คือเคยเมื่อก่อนก็เคย cast แต่ไม่เคยใช้เทคนิคพวกนี้ไม่น่าไม่ค่อยได้
<laughs> อ๋อเป็นเพราะไม่มีเทคนิคนี่เอง
ใช่
ไม่ใช่เป็นเพราะหน้า
ไม่เทคนิค
อ๋อเป็นเพราะเทคนิค
ล้วนๆ
<laughs> เอาล่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
เออ งั้นแสดงว่าหลังจากเนี้ยน้องๆก็เอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ได้แล้วคิดว่าแล้วถ้าไม่ได้งานอีกก็มาโทษครูเงาะนะ
<laughs> ไม่โทษหน้าตัวเองอย่างซอนะคะให้โทษครูเงาะแทนนะคะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้หมดแล้วสำหรับเทคนิคสนุกๆเอาไปเล่นกันนะคะวันนี้สมมุติวันนี้จะอาบน้ำในห้องน้ำไม่มีใครเห็น
อืม ก็ลองดู
เราก็แบบแอสเบลวิวของเราไปนะคะอยู่ในห้องน้ำไม่มีใครรู้ค่ะเรา happy
ล้างอย่างนี้มันจะสะอาดไหมเนี่ยในห้องน้ำ
<laughs> ก็ที่เหลือเป็นกลากเหมือนกันสะอาดแค่จุดนี้
<laughs> ก็ถึงช่วงการตอบคำถามตอบจดหมายจากทางบ้านแล้วนะคะครูเงาะค่ะมีคำถามมาค่ะสวัสดีค่ะครูเงาะครูซอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณโมนแม่ออมนะคะ คุณโมนแม่ออมถามว่าครูเงาะคะ
คะ
หนูขอถามหน่อยสิคะ
ว่า
ว่าหูกระจงควรปลูกห่างจากตัวบ้านจริงเหรอคะ หมอนแม่ออกแนะนำหนูเป็นแม่คนแล้วหนูไม่ควรถามคำถามอย่างนี้นะคะ หนูเป็นแม่คนหนูจะถามหนูจะปลูกต้นไม้หนูถามรายการเกษตรกรรมไหม
ครูดูหน้าครูดูเป็น Google เหรอ ที่บ้านไม่มี Google เหรอถามคำเดียว
เอาอย่างนี้ที่บ้านครูเงาะปลูกหูกระจงหรือเปล่า
หูกระจงคืออะไรก่อนดีกว่าอันดับแรก เอาอย่างนี้คนอย่างครูเงาะคนจริง
อ่ะ ทำยังไง
ก็ Google สิคะ
โอเค
หูกระจง
หูกระจง
นะคะ ควรปลูกที่ไหนนะคะ
เออพิมพ์ด้วยนะควรปลูกที่ไหน
ควรปลูกห่างจากตัวบ้าน
อ้าย มีจริงด้วย
เฮ้ยเขามีคำนี้ด้วยเขาบอกว่าวลีขำๆวลีขำๆมันเป็นวลีขำๆแก
หู เอาเหรอไม่แล้วอยากรู้ว่าทำไมต้องปลูกห่างจากตัวบ้านน่ะ
นี่ไง เขามีคำถามเลยเนี่ย search ไปปุ๊บเจอเลยหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านแปลว่า
แปลว่า
อะไรอ่ะเราก็เลยอยากรู้ด้วยอ่ะอุ้ยขอบคุณคุณแม่มอนมากนะคะทำให้คุณอ้อยได้ความรู้ใหม่หูกระจงคือแบบ
เออ
พอดีดูเดี่ยว11แล้วตามมุกไม่ทันอ๋อมาจากพี่โน้ต
อ๋อ
มันเป็นมุกเป็นการบอกว่าในกระทู้ไม่มีสาระอะไรเลยจนต้องมาโพสต์ว่าหูกระจงต้องปลูกห่างจากตัวบ้านเอ๊ะเขาด่าเราหรือเปล่าว่ากระทู้เราไม่มีสาระ
เอาเป็นว่าตอบแม่ออมว่าอะไรดีอ่ะ
ก็แล้วแต่
ก็จะปลูกใกล้หรือปลูกห่างก็แล้วแต่เอาเป็นว่าไปหาหูกระจงให้เจอก่อน
แล้วถ้าเกิดรากมันชอนชัยใกล้ตัวบ้านก็ไม่ปลอดภัยก็ไว้ห่างๆ
นะ ใช่ก็ให้ปลูกพริกยูคาลิปตัสอะไรแทนก็ได้นะคะถ้าหาหูกระจงไม่เจอ
ครูซอชอบมากปีนขึ้นไปอยู่บนต้นยูคาลิปตัสนี้
นะคะ อ๋อไม่แต่ครูเงาะชอบต้นงิ้ว
อุ้ยตายแล้ว
ฉันได้ yes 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 ฉันไวกว่า
แพ้ ดิฉันแพ้ ยอมมันค่ะเอาละค่ะอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาเจอกันในหัวข้ออะไรคะ
อ่ะ หัวข้อของเราเขาบอกว่าคราวหน้าต้องเกี่ยวกับเรื่องการใช้ร่างกายแล้วค่ะเราจะโพสท่ายังไงให้สวยงามอย่างเช่นแบบนี้ นี้ นี้ นี้
ก็ไม่อยากติดตามก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคว่าโพสท่ายังไงให้ธรรมชาติไม่เอาที่แบบยืนตัวตรงนอกจากว่าคุณอยากจะเป็นสไตล์เต๋อนวพลที่ยืนเป็นเด็กเขาเรียกอะไรนะ
หน้านิ่งหน้านิ่ง
หน้านิ่งเป็นฮิปสเตอร์เรามีวิธีแก้การโพสให้มันแซ่บเวอร์และดูเป็นธรรมชาติค่ะ
แต่แน่นอนนะคะติดตามรายการของเรานะคะผ่านได้2ช่องทางด้วยกันนะคะกับช่องทางแรกทาง Facebook นะคะพิมพ์คำว่า The Drama Academy หรือทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะ The Drama Academy เหมือนกันนะคะติดตามรายการเราทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ
แล้วมาพบกับเราใหม่ในครูเงาะ
ครูซอเด็กแนวอี
ขอแนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลข8ค่ะเลข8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 